เราเชื่อในเรื่องของความใส่ใจ ความใส่ใจเนี่ยจะนำมาซึ่งการปรับปรุงและพัฒนาการดูแลผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทุกกลุ่มของบริษัท เรามุ่งเน้นในเรื่องของการใส่ใจกับพนักงาน กับลูกค้า กับตัวแทน กับที่ปรึกษาการเงิน รวมถึงสังคมที่เราอยู่ แล้วก็ผู้ถือหุ้นที่ลงทุนระยะยาวในบริษัทด้วยครับ ธุรกิจประกันชีวิตนะครับเป็นธุรกิจระยะยาวครับ เป็นการรับประกันในเรื่องของชีวิตสุขภาพ ผลกระทบที่เกิดขึ้นในด้านการเงินกับความเสี่ยงภัยต่างๆ แล้วก็รวมถึงการที่จะออมเงินระยะยาวลงทุนเพื่อความมั่นคงทางการเงินของแต่ละคนและแต่ละครอบครัว ฉะนั้นโดยพื้นฐานแล้วประกันชีวิตเนี่ยต้องเน้นความยั่งยืนอยู่แล้ว เพราะว่าเป็นการให้คำสัญญาให้กับผู้ที่ใช้บริการนะครับว่าเบี้ยประกันที่เขาจ่ายในวันนี้เนี่ยบริษัทจะสามารถดูแลเขาได้ตามคำมั่นสัญญาในระยะยาว ความยั่งยืนเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของจิตวิญญาณของบริษัทประกันชีวิตอยู่แล้ว Happy Place Happy Peace Happy People ก็เป็นคำที่พนักงานกรุงเทพประกันชีวิตคิดขึ้นมาเองนะครับ Happy Place ก็คือบ้านเราครับ เริ่มต้นจากภายในก่อนบ้านเราต้องเป็นบ้านที่แฮปปี้ใส่ใจซึ่งกันและกันนะครับ พื้นฐานเลยก็คือในเรื่องของธรรมาภิบาลที่เรามีในบ้านของเรา ส่วน Happy Peace เนี่ยมาจากภารกิจของบริษัทที่สร้างความมั่นคงทางการเงิน ดูแลเรื่องความมั่นคงระยะยาวให้กับประชาชน เป็นภารกิจที่สร้างความสบายใจความอุ่นใจให้กับลูกค้านะครับ แล้วก็เป็นสิ่งที่เราภาคภูมิใจที่จะทำ Happy People เนี่ยเป็น People ในวงกว้างมากกว่า คือเรามุ่งเน้นที่ว่าจะดูแลเรื่องของการใช้ทรัพยากรนะครับ ให้มีประสิทธิภาพ ให้ลดมลพิษที่เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็ในการที่จะส่งเสริมในด้านของการศึกษาด้านของสุขภาพในชุมชนต่างๆ ที่เราเป็นส่วนหนึ่งครับ จริงๆก็มีหลากหลายตัวอย่างนะครับ ตั้งแต่เรื่องเล็กๆจนถึงเรื่องที่ใหญ่ขึ้นมานะครับ เรารวมมันไปอยู่ในการทำงานในทุกๆมิติ แล้วก็ส่งเสริมให้ทุกคนมีความคิดสร้างสรรค์ตรงนี้นะครับ ในเรื่องของการใช้พลังงานไฟฟ้าหน่วยไฟฟ้าที่ใช้นะครับ ในช่วง สาม ปีที่ผ่านมาจากกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มาจนถึงกลางปีนี้นะครับ เราก็ได้ลดการใช้ไฟฟ้าไป ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกัน ซึ่งจริงๆต้องเรียนว่าในช่วงนั้นเป็นช่วงโควิดด้วยการใช้ไฟฟ้าก็น้อยกว่าปัจจุบัน การใช้กระดาษของบริษัทโดยรวมเนี่ยลดลงไป สี่สิ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ในช่วงเวลาดังกล่าวนะครับ เราเราก็เป็นบริษัทแรกในด้านของประกันชีวิตที่มีนโยบาย cashless ไม่มีการรับการชำระเป็นเงินสดเลย ก็เพิ่มเรื่องของความปลอดภัยนะครับ แล้วก็ลดความไม่จำเป็นในเรื่องของการที่จะต้องดูแลเงินสดนี้ ปัจจุบันเนี่ยในการทำประกันเนี่ยเราก็มีเทคโนโลยีต่างๆ มาใช้มากมายนะครับ เรามีเทคโนโลยีในด้านของบล็อกเชนนะครับที่จะตรวจสอบได้ถึงธุรกรรมที่เกิดขึ้นมา และมีความมั่นคงในระดับที่สูงมากนะครับ เรามีการทำในเรื่องของการรับประกันภัยแบบอัตโนมัตินำเรื่องของ automation เข้ามาใช้นะครับ เรามีเรื่องของ robotic process automation นะครับเพื่อว่าจะให้พนักงานของเราเนี่ยสามารถไปมุ่งเน้นในกิจกรรมอื่น ที่ว่ามีมูลค่าเพิ่มมากขึ้น และกิจกรรมอะไรที่มันทำซ้ำๆนะครับก็สามารถจะมีระบบมาช่วยได้ รวมทั้งในเรื่องของการที่ให้ผู้เอาประกันของเราเนี่ยสามารถจะจัดการกับธุรกรรมของเขาเองได้สะดวกรวดเร็ว ได้รับการยืนยันทันทีนะครับก็จะมีแอปพลิเคชันซึ่งชื่อ BLA Happy Life นะครับจะมีอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรานำสิ่งที่เรียกว่า Customer Data Platform ขึ้นมานะครับก็จะเป็นจุดศูนย์รวมของข้อมูลที่เกี่ยวกับลูกค้าแต่ละราย แต่ละครอบครัวนะครับเพื่อว่าเวลาเราบริหารจัดการการให้บริการลูกค้านะครับในช่วงเวลาที่สำคัญสำคัญของชีวิตของเขาเนี่ยเราสามารถเข้าถึงข้อมูลเขาได้อย่างรวดเร็ว และก็แม่นยำเป็นพื้นฐานที่เราจะแสดงความใส่ใจได้ เราก็มีการวัดเรื่อง engagement score ของลูกค้านะครับ engagement score ของกรุงเทพประกันชีวิตเนี่ยก็อยู่ในระดับที่สูงต่อเนื่อง อย่างไรก็ดีเนี่ยเราก็เห็นว่ามีโอกาสที่เราจะปรับปรุงต่อไปได้อีกนะครับ เราก็ไม่ได้หยุดตรงนี้ครับส่วนพนักงานเองเนี่ยเวลาทำงานร่วมกันแล้วก็เกิดการเปลี่ยนแปลงในเชิงบวกนะครับ ผมเห็นได้เลยว่าพนักงานเนี่ยรู้สึกว่างานเขามีคุณค่ามากขึ้น แล้วมันก็เป็นกำลังใจให้ทำต่อไปด้วยครับ